โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบหก เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกคือผู้นำทางทางจิตวิญญาณ ลูกจะต้องโชว์หนทางที่จะไปสู่ดินแดนแห่งความสงบกับทุกๆคน นั่นก็คือดินแดนอันเป็นอมตะคำถามความซาบซึ้งอะไรที่ลูกๆนั้นมี และคำพูดแห่งความศรัทธาอะไรที่ลูกๆพูดบนพื้นฐานของความซาบซึ้งนั้น คำตอบลูกๆ ลูกมีความซาบซึ้งว่าลูกจะกลับมาบริสุทธิ์ ชาติแล้วชาติเล่าโดยการจดจำพ่อ ลูกพูดด้วยศรัทธาว่าไม่ว่าอุปสรรคจะมามากมายอย่างไร สวรรค์กำลังจะถูกก่อตั้งขึ้นอย่างแน่นอนการก่อตั้งของโลกใหม่นั้น และการทำลายล้างโลกเก่า แน่นอนก็กำลังเกิดขึ้น นี่ถูกกำหนดไว้ในละคร ไม่มีเรื่องของความสงสัยใดในนี้ สาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงในอนาคต ให้ทำธุรกิจของลูกและอื่นๆ และก็เพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอยู่ในการจดจำละครนี้จะเปลี่ยนวินาทีแล้ววินาทีเล่าอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นอย่าได้มีหัวใจล้มเหลวในการได้เห็นฉากต่างๆของละคร จุดที่สองให้ศึกษาการศึกษาทางจิตวิญญาณนี้และสอนคนอื่นๆนำประโยชน์มาให้กับทุกๆคนควรจะมีความกระตือรือร้นอยู่ภายในตัวลูกที่จะแนะนำคนอื่นๆให้กลับมาบริสุทธิ์และโชว์หนทางไปสู่บ้านให้กับพวกเขา พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นโยคีตลอดเวลาและง่ายดายโดยการมีประสบการณ์ของความร่วมมือในทุกความสัมพันธ์ การเอาการช่วยเหลือนั่นก็คือการมีประสบการณ์กับความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันทั้งหมดกับพ่อในทุกๆชั่วขณะ คือการมีโยคะที่ง่ายดาย พ่อถูกผูกไว้ให้เติมเต็มการรับผิดชอบของความสัมพันธ์ในเวลาต่างๆ ตลอดทั่วทั้งวงจร เดี๋ยวนี้เท่านั้นที่ลูกมีเหมืองของประสบการณ์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจงเอาการช่วยเหลือของทุกความสัมพันธ์ แล้วจงมาเป็นโยคีตลอดเวลาและเป็นโยคีที่ง่ายดาย เพราะผู้ที่คงหลุดหายเข้าไปในประสบการณ์ และการบรรลุผลของทุกความสัมพันธ์ทั้งหมด จะสามารถคงอยู่เหนือบรรยากาศของโลกเก่าได้อย่างง่ายดาย คติพจน์การคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังทั้งหมด คือคุณสมบัติพิเศษของรูปแบบบรามิน อัจฉะ โอมชานติ